สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมที่1นะครับ เรียกได้ว่าเป็นไอเทมใหม่มานะครับ ย้ำนะครับว่าไอเทมทุกชิ้นเนี่ยมีค่าหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ไอเทมใหม่ของกิจกรรมใหม่ก็คือจะเพิ่มฉายานะครับ ก็จะมีเปิด 14 สุ่มนะครับ แล้วก็จะเป็น 26 สุ่ม 46 สุ่มนะครับ แต่ย้ำว่าเปิดแค่รายวันก็ถึงนะครับ นี่แค่รายวันก็ถึงนะครับ ประมาณ 5,000 เพชร ยังไงคุณก็ได้ไอเทมใหม่แน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขอมาเปิดกล่องก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของมันกันนะครับ ผมนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ตอนนี้ผมมี 46 ยังไงผมก็เปิดถึง 46 สุ่มแน่นอนนะครับ ก็รางวัลใหญ่เนี่ยเพื่อนๆอย่าคาดหวังนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยคาดหวังครับเพื่อนๆ เพราะมันไม่ออกจริงๆนะครับ รางวัลใหญ่ยังไงก็ไม่ออก ใครออกก็ผมก็ดีใจด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่มันต้องปิดกิจไง ปิดกิจแบบเหมาไง แล้วดูของผมเลย มันไม่ออกจริงๆครับเพื่อนๆ คือผมไม่ได้พูดเล่นนะ คือมันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออก ว่าได้เอาสองอัน มา เดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลยนะ สุ่ม มันไม่ออก รางวัลใหญ่อ่ะ เพื่อนๆอย่าคาดหวังนะครับ เพราะผมบอกเลย ไม่คาด อุ้ย ว้าว ของกาก ของกาก เอาไปขายได้อยู่ มีหรือยัง มีแล้วนะครับ มีแล้วก็ของกาก แต่ว่าใครที่ว่าจะเอาไปขายก็ไปขายได้นะครับ นี่ตรงนี้ นี่เอามาขายได้เลยนะครับ นี่ ใจจริงผมก็อยากประมูลแหละ ว้า วันนี้มีเยอะมากอะ น่าประมูลมาก <sighs> มาครับเพื่อนๆ เรามาดูไอเทมใหม่กันครับ ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับ ไอเทมใหม่นะครับ ก็คือว่ามันจะเพิ่มฉายาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อน เฮ้ย ยังไม่มีว่ะ สวยดี นี่นะครับ เพื่อนๆ มันจะเพิ่มฉายาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดกันว่ามันเพิ่มยังไงนะครับ ผมจะมาอัพไอเทมใหม่ให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ จากที่ว่าเพิ่มค่าชื่อเสียง 30% สะสมอักษรสีแดงจะเพิ่มคีย์แดม 1% สะสม 6 เพิ่มจะเพิ่มตำแหน่งเพิ่มคีย์แดมฝ่ายเรา 2% อ่ะ เพิ่มคีย์แดม 2% ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพิ่มจริงหรือเปล่า อันนี้ 213 นะ 213 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเพิ่มจริงหรือเปล่า ปุ๊บ เพิ่มไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จาก 213 ก็ไม่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีแดงกันครับ สีแดงเนี่ยจะเพิ่มรับตำแหน่งขุนนางสีแดง1อันทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะเป็นเพิ่มการปราบปรามและต้านทานการปราบปราม1ระดับ เพิ่มค่าชื่อเสียงที่ได้รับเมื่อเข้าตำแหน่งขุนนาง 30% สะสมตำแหน่งขุนนางสีแดง1ตำแหน่งเพิ่มคีย์แดมท้ายสุด 4% โอ้ว้าว เพิ่มคีย์แดมท้ายสุดเรามาดูกันครับว่าเพิ่มคีย์แดมหรือเปล่า ก็ยังไม่เพิ่มนะครับ สรุปไม่เพิ่มไม่มีผลนะครับ แต่ว่ามันจะได้เกี่ยวกับฉายา1อาทิตย์ก็คือเหมือนแหวนนะครับ ได้1อาทิตย์ทุกอันนะครับ รับตำแหน่งขุนนางสีแดงเพิ่มทุกสัปดาห์ เพิ่มค่าโชค เพิ่มค่าชื่อเสียงที่ได้รับเข้าใจตำแหน่งขุนนาง 30% สะสมตำแหน่งขุนนางสีแดง6ตำแหน่ง เพิ่มระดับปราบปราม เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูความสามารถตรงนี้นะครับ ว่าเพิ่มจริงหรือเปล่า คือมันดูไม่ออกอ่ะ อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ มัน อุ้ย คือในกิจกรรมนี้ก็คือของดี เปิดใช้งานกิจกรรม limited ว้าว limited เลยนะครับ ใครจะเปิดใช้ก็ไปเปิดนะครับ ส่วนผมไม่มีงบจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าแพงหูฉีดเลยนะครับ คือแบบแพงจัด แพงจัดอะใครจะไปต่อก็เชิญเลยนะครับ ผมก็เอาแค่นี้นะครับ เพราะว่าของพวกนี้นะครับ อนาคตอาจจะมีนะครับ บอกเลยว่าของทุกชิ้นเนี่ยจะมีรีรันแน่นอนนะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ นอกโหมดประลองคีย์เดมท้ายสุดเพิ่ม 100% นอกโหมดประลองทุกการสะสมฉายาจะเพิ่มคีย์เดม 200% ก็คือแบบเหมาะสำหรับตีกระดูกอะในโหมดประลองนะครับ หากระดับฉายาของคุณเป็นมาสเตอร์กิมหรือต่ำกว่าระหว่างการประชันชื่อเสียงระดับชื่อเสียงของตนเองจะเพิ่มพิเศษ 20 ขั้น ว้าว ในโหมดการประลองจะลดพลังกดดันและพลังต้านทานของศัตรูลดลง 50% ของว่า คือเมียดีโอกาสชนะ PVP สูงมากครับ แต่ว่ามันสำหรับผมอะมันไม่มีผลไง เพราะผมไม่มีตังค์ <laughs> แต่ผมจะเอาไอ้นี้ก็พอนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือว่าที่เพิ่มแหวนนะครับ ที่เพิ่มแหวนหลงๆนะครับนี่ ผมก็จะเล็งไว้แค่ที่เพิ่มแหวนหลงๆการันตี 60 นะครับ แต่เมื่อกี้ผมยังไม่ถึง 60 เลย ผมต้องการอันหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ฉายาก็เพิ่มอะไรไม่รู้ แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องลองล็อกอินใหม่นะครับ ว่ามันจะเข้ายังไงนะ แต่มันได้อาทิตย์ละ1ครั้งสีแดงก็ถือว่าดีนะครับ ประมาณนี้สำหรับไอเทมสำคัญทุกชิ้นก็ฝากเพื่อนๆไปจัดกันด้วยนะครับ